คืนศพแต่ว่าถ้าชุบมาตีใหม่ได้ไหม
เราอยู่แถวบ้านมันใช่ไหมตอนนี้
ที่รวมก็ได้ถ้าเรารอดกันหลายคนอ่ะรวมกันไว้
รวมหน่อยรวมหน่อย
รวมหน่อยเฮียมอยู่กัน3 คนไอ้สัตว์
ไอ้วินเทอร์ช่วยกู
ไอ้แก๊ป
วินเทอร์
น้องจะรวมมา
ไป
อุ้ยอย่าว่ะ
ไปตามพี่มึงเลย
ดอกเดียว
หมอวิ่งหมอไปเลย
ห่อไม่ได้มันห่อไม่ได้
เอาโรงพยาบาลหมอ
ยิงหัวกระบาลเลยทีซี M16 อ่ะที่เก็บไว้ในคลังอ่ะ M16 กับ AK อ่ะแล้วก็บาเลตอ่ะ
คนเฮียอะไรพกกล่องสะพายในตัว200กล่อง ว่ามันบ้าปะ
ก็อยู่ข้างนอก
สามารถพกได้ด้วยเหรอวะ มันปล้นไม่ได้เหรอ
supply แหละ
สะพายสีแดง
อะไรวะเนี่ย
supply box อะนะ
เออ
ปล้นได้ดิ
12 บาท
มันพกไปได้ตัว200เลยนะ
ปล้นได้ๆเออมึงก็ปล้นของมันมาเลย
เอาดี ไม่ได้ปล้นเมื่อกี้มึงไปเอามึงเอามันก่อนทั้งนั้นอ่ะ
ไม่มันขึ้นหลังรถหมอแล้วปล้นไม่ได้แล้ว
ไม่ก็รอฆ่ามันดีเอามึงฆ่ามันได้รวยเลยนะเว้ย200กล่องอ่ะ
แต่จริงนะ
เออไปจริง
ไม่งั้นมันคือช่องโหว่มึงถูกปะ
เออ
มันจะมีแบบ supply อยู่ในตัวไม่ได้เว้ยไม่งั้นของมันก็ไม่มีวันหมดถูกปะล่ะมันก็ต้องปล้นได้ไป
กล่องไม่กล่องเป็นกล่อง supply นี่นะกล่อง supply แบบ
เตี้ยบ้านมัน
แจกอ่ะ
เออปล้นได้
เออแหละกล่องเนี่ยมึงก็รอฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยถ้ามัน
ไม่แล้วถ้าเป็นเคสสุดท้ายแล้วคุยกันปั๊บบอกว่ายกเลิก
เออกูไม่น่าด้าน
ที่เราเสียทรัพยากรในการไล่ไปนี่เสียทำไม
ลองถามมันดิ
สุดท้าย
ถามดีทีนี่เร็ว
ถ้ามันยกเลิกอยู่ดี
พี่ทีซีครับพี่ทีซีครับ
ครับ
ไอ้กล่อง supply ของทีซีนี่ปล้นได้ไหมครับ
ปล้นได้ค่ะ
โอเคครับผมโอ้โหเขาบอกปล้นได้ค่ะเขาบอกอ่ะ
โอ้ยเฮียไม่รู้
ต้องไปคุยอะไรอีกผมบอกให้คืนก็คืนแค่นั้น
เมื่อรวยเลยเวทมาทำดิ หมดเลยกูปล้น
คืนไม่คืน
มันไม่มี
ถามคำเดียวพอไม่ต้องเยอะ
ไปยังอ่ะ ไปแล้วหรอ อันนี้ว่าอันนี้คันนี้แหละคันนี้แหละ
เออ
ตีพวกกูเล่นลิ้นไอ้เหี้ยเอาสักพูนเลยสัตว์
ไอ้พี่รีบเร็ว
กูรีบอยู่
ยิงนะ
ถ้าเราไปช่วยเพื่อนแล้วเราหลุดแล้วสุดท้ายเคสที่ห่อจากฮาคิยกเลิกแต่เคสที่หลุดไม่ยกเลิกอ่ะจะยังไงต่อ
มึงปล้นมาปล้นมาปล้นมา เร็ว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  เอาแค่กล่องพอมึงมาเลย
อันนี้หมอกลับลงมานะคะ
กล่องว่า200กล่อง
ไปแล้วครับคุณเอาหมอกลับโรงพยาบาลเลยครับผม
ไปกลับบ้าน มันขอพูดกูมันขอพูดกูเมื่อกี้ กูเหลือให้มัน14กล่องเมื่อกี้
โอ้โหมึงไม่เอามาให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพอแล้ว มันขอพูด
ไม่ได้นอนถูก
มันจะร้องมันจะร้องเมื่อกี้
มาแยกย้ายไปนอนเถอะไอ้เพื่อนไป
สะพายบล็อกของทีซีป่ะ
เออ
จบแล้วเหรอพี่
มึงแบ่งกูได้ไหมแบ่งกูด้วยได้ไหมกูถาม
มึงเอาไป50พอ
ฮะ
คิด30กว่าเขา
ไม่กรอบมึงเยอะแล้วน้อง นี่ใครวะ
โอ้ยอ้อนไอ้เหี้ยเกาะ400ตัวมึงก็แบ่งกูหน่อยก็ได้มันต้อง
ไม่เกาะมึงเยอะแล้วเกาะกูเหลือ100ตัวเอง
200เกาะ4,000ตัวมึงก็แบ่งกูหน่อยก็ได้
เดี๋ยวแบ่งกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไม่เรื่องนี้คุยกัน2คนนะ มึงกับกูนะเรื่องเนี้ย
มึงไม่ต้องบอกใครแล้วเลยเนี่ย มึงเก็บใส่ตู้เลยนะมึงเก็บใส่ตู้มึงเก็บใส่ตู้
เงียบเลย
ถึงปะวะ
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง
โอ้ยเหี้ยว่ากูไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วไอ้ดิว
แต่แล้วเดี๋ยวถ้าทีซีช้าอย่างเงี้ยเราไปไล่แล้วเราหลุดไอ้ศพที่จากฮาคิ มันคืนและตัวที่ไปหลุดตอนช่วยศพในฮาคิเนี่ยเขาคืน
กล่องละ10ตัวอ้อนเท่าไหร่วะ 2,000 ตัวก็ได้อยู่
ฝั่งนู้นเปิดเอสเปิด
33
นะ
แล้วทำไมเขาไม่เอาคืนนะ
ก็นั่นสิ ก็เดี๋ยวถ้าเราไปช่วยแล้วเราไปหลุด
กูล็อกเดี๋ยวกูล็อกบ้านแน่นเลย
ล็อกบ้านล็อกบ้านเลย เรื่องนี้มีแค่เราเรื่องนี้มีแค่เรา เหี้ยกูน่าจะเอาแม่งมันหมดเลยนะเหี้ย
กูล็อกหมดบ้านเลย
กูยังใจดีเหลือแม่งนี้
อ้อน ส่วนแบ่งหน่อยอ้อน
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอามา ไม่ได้กรอบมึงเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยต้องคนละ1,000ตัว แบ่งหน่อยก็ได้
ของกูน้อยของก็อ่ะมึงเอาไป70พอ
โอ้โห
ลงตัวลงตัวลงตัว
ไม่แต่ถ้ากูหมดกูเบิกได้ไหมกูถามตรง
มึงไม่หมดหรอกไอ้เหี้ยกูเห็นของมึงแล้ว
ๆมันไม่เห็นหรอกครับมึงเห็นได้ไง
เขาพูดกันมาอีกทีนึงกูว่าจำมา
กูอิ่มแล้ว story เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครจะแพ้ก็แพ้ได้สัตว์ เลยถ้ามันมีถ้ามันเอาไปฟ้องแก๊งเราอะว่ามันโดนขโมยอะ
ไอ้นะ
ไอ้ยักษ์ข้างหน้า
พี่ฮาลีฟ มึงรีโหลดกันไหมกูว่าอิ่มแป้แล้วตอนเนี้ยเราอะ
นอนเตียงเลยชิลเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นแล้ว โอ้ยเหี้ยไม่เว้ยถ้ามึงรู้ว่าถ้าแก๊งเรารู้เรื่องนี้ใช่ปะมึงเชื่อดิเหี้ยไม่ให้เอาเข้าตู้แก๊งแน่สัตว์
แป๊บนึง โอ้โหเหี้ย
ไอ้ดิวมึงว่าเราเปิดแม่งเลยปะแกล้งบ้า
อะไรไอ้กูถามแล้วกูถามเขาแล้วว่า
ไม่เดี๋ยวกูแกล้งบ้าเปิด130ตัวเลย
ออนเจน
โอเค
เพื่อแบ่ง
130กล่องเอาเปิดแบ่งใครอีกอะ
เพื่อเบิกกองกลางไงเพื่อมันหมดเนี่ย
ไม่มีอะกองกลางอะตอนเนี้ยเฮียมีมึงกับกูเนี่ย2คนเนี่ย ก็เอาไงเนี่ยแก๊งเราโดนอุ้มกันลืมๆเอาไงดี มึงช่วยชี้ทาง
เกาะ 4,000 ตัวนี่เท่าไหร่วะกูอยากทราบราคาวะ
ไม่เดี๋ยวกูลองเปิดสักกล่องไหม เอาปะ
มันได้10อย่างไอ้นี่เกาะ10ยาชุบ20ยาชุบ5ยาปั๊ม20ก็ กล่องละ10อ่ะมึงก็ 1,300 ละ
ไอ้เหี้ยแต่ว่านะกูว่ารีบเปิดแม่งให้จบๆไปซ้ายสัตว์ไอ้ดิวไม่งั้นโดนไอ้นี่นะเว้ย
โดนที่อะไร
มันจะโดนแบบไอ้นี่มันจะมาเอาคืนไงเดี๋ยวตอนคุยจบอ่ะ
กลัวเหี้ยอะไรแล้วเราจะเอาทำไม
เปิดทิ้งไว้ไงไร้ข้อกลางขาแล้วไงถ้าเปิดแล้วก็จบแล้วไง มัน
เออว่ะก็เกาะก็ให้คืนไม่ได้แล้วเนาะ
เออ
แป๊บนึง รอกูด้วย
เปิดเลยปะล่ะ ไม่เดี๋ยวมันก็จะมีคนในแก๊งมาขอนะถ้าอย่างนั้นอะ บ้าหรือแกล้งบ้าสองคนมึงกับกูอะ
มึงล็อกเอ้ยกูแต่กูล็อกบ้านแน่นแล้วนะตอนเนี้ยกูล็อกหมดทุกประตูเลยที่จะเข้าไปได้อะ
จริงเหรอ โอ้แล้วทำไง ไอ้เหี้ยเจอกองไอ้เหี้ยเจอสมบัติไอ้สัตว์อันเนี้ยเขาเรียกว่าสมบัตินะ เหี้ยกูก่อเหลือ100 กว่าตัวอย่างนั้นน่ะเหี้ยเจออย่างนี้ฟื้นเลย ไอ้ดิวมึงเช็คบ้านดิมึงล็อกยังอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องเปิดทีเดียวหมดดิ ค่อยๆเปิดดิเฮีย เฮ้ยกูดูทางอากาศก่อนแป๊บนึง
หาตัวเราลืมๆแล้วตอนเนี้ยมันแบบร้องแล้วไอ้เหี้ย
มาอ้อนมา ขอ15ได้ไหมอ้อนอีก15ได้ไหม
ฮะ โอ้ยเหี้ยรอบที่แล้วมึงก็เอาของกูไป ไม่กรอบมึงมีเท่าไหร่มึงกรอบมึงพูดตรงๆนี่กรอบ
700 740
กูเหลือ150อ่ะมึงว่าไง มึงยังจะเอาอีกเหรอก็ รอบที่แล้วลุงให้มามึงก็ยังยัดตู้มึงนะ
แต่ถ้ากูไปฟ้องลุงนี่หนักอ้อน
ฮะ
มรดกจะไม่ได้เลยนะ
ฟ้องมึงจะฟ้องลุงทำเหี้ยอะไรล่ะ นี่มึงจะบิดกูเหรอตรงเนี้ยมึงมันจะข่าวรั่วเนี่ย
นี่ไงก็ค่าปิดปากอีก15เนี่ย
ค่าปิดปากเหี้ยไอ้ดิวมึงอย่าปัญญาอ่อน
เร็วๆอ้อน
เอาไปอีก10พอเอาไป10พอ
15ได้ไหม
10
15
ไม่10แล้วมึงเอาอันนี้กล่อง50ไอ้น้ำไม้กู
โอ้โหเหี้ยคุ้มไหมเนี่ย
โอ้
15อ่ะเอาไปเลยไอ้อันนั้นอะ
มาเมื่อกี้มาเลย ไป10พอเหี้ย ได้แหละวะกูลองเปิดสักกล่องดิ ไอ้มึงกิฟอะไรมาดิ
ขออีก5เดี๋ยว
พอแล้วกูเปิดก่อนนี่กูเปิด ได้อะไรวะ ได้อะไรวะ กูได้กล่อง10ตัวอยู่ได้กล่อง10ตัวมึงลองคูณดิมึงคูณดิ
ไอ้เหี้ยมึงก็ได้1,000 กว่าตัวไงไอ้สัส
ได้หรอ
เออ ยาปั๊มอีกโอ้โหพืบอ่ะ กูเปิดกูตอนนี้กูเปิดเอาออกมาทีละ10อ่ะกูเปิดยับอ่ะ
มึงเปิดยัง
กูเปิดแล้วนี่ เอาเข้าตู้เลยมึงก็รีบๆเปิดดิตอนเนี้ย
พอดีมึงเปิดเลยเหรอดิว
เอาแล้วมึงเก็บไว้ทำเหี้ยอะไร ไม่รู้อ่ะกูเปิดละ
เออเอา บ้าเลยกูบ้า
มึงเงียบนะเอาไปคือเรื่องนี้เหมือนไม่เคยถูกเปิดเผยนะ แล้วถ้ามันถามในเนี่ย
อะไรมึงได้ยินเสียงปะ มึงได้ยินเสียงปะดิว
เออเหี้ยตายกูยอมตายอ่ะตอนเนี้ยกูอยากตายด้วย
เออเนี่ย เรื่องนี้นะ มึงกับกูนะสองคนนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมึงสองคนกับกูนะยื่นอกรับเลยนะ
เออ
มึงจะทิ้งกูไหมเอากูถามตรงๆเพราะกูเป็นคนขโมยนะเรื่องละ เอ้ยกูเหลือไว้50ดีกว่าดิวมึงเปิดหมดเลยเหรอ
อ๋อกูซัดหมดแล้วอะ
เดี๋ยวดิ
มึงจะเหลือทำเหี้ยอะไรอะ กูถามเขาแล้วว่าปล้นได้ไหมเขาบอกปล้นได้ค่ะ
สีแดงๆอะเหรอ
เออของทีซีอะ
ว่าสีแดง
เฮ้ยมีคนมา
ๆดิวมึงได้พูดว่าสีแดงๆอะฮะ
ไม่ได้พูดแต่ซับกูบอกว่า supply ของทีซีปล้นได้ไหมครับ เขาบอกปล้นได้ครับ
มึงพูดว่าทับ supply box หรือเปล่า
ไม่ใช่ supply ของทีซีกูถามอะไม่รู้อะกูเปิดละไม่สนละ
เออกูก็เปิดละน้อง
ปล้นได้
ตกใจเลย มาจากไหนเนี่ย
ได้ทำไมไม่ว่า
นะ
มันได้ กล่องสะพายอ่ะ
อะไรเนี่ยพี่พิง
อ่ะเวทมันพูดไปแก
พี่พูดเรื่องอะไร
เออช่างมันละกัน
นี่พี่หมายถึงอะไรเนี่ยพี่พิงผมงง
ต่อไป
ไอเวสไปก่อนน้องไปช่วยเคสเพื่อนก่อน
ช่วยเคสช่วยเคสเร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยเพื่อนตกอยู่ในยากลำบากแล้วกูว่ากูต้องรีบไปละ ยากันด้วยนะมึงครับยากันยัง
เดี๋ยว
กูรีตอมอแป๊บนึงได้ไหม เสียง กู99สาธุอ่ะมันมองไม่เห็นหลอดวงไม้
เออ
มึงรอก่อนนะมึงรอกูอยู่นี่นะ
ห้องในเลยอยู่ห้องใน
หิวข้าวไอ้นี่เหรอ
ไอ้เหี้ยอ้อยกับไอ้เหี้ยเวทอยู่ไหนอ่ะ
ทำไมเหรอครับลุง
มึงไปปล้นอะไรมา
อะไรอ่ะ
ลุงอยู่ไหนครับลุงอยู่ไหนครับ
อ๋อกูอยู่ ตลาดกลาง
เขาขับไหมวะ
ไอ้เหี้ยเหมือนลู่อะเนาะเหมือนลู่อะ
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาทักเราอยู่ๆก็ทักเราร้อยวันพันปีไม่เคยทักเออ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสกอตตี้นี่ห้ารอบ
ปกตินี่เขาจะทักแต่ลูก
ห้ารอบมันบอกว่าผมสี่รอบเนี่ยมัน
ปกติไม่ค่อยจะเรียกชื่อกูหรอก
มันโดนอุ้มทุกรอบทุกรอบเลย
ติงกำลังไปคาสิโน
แต่ผมไป3 รอบผมโดนลายบ้านทุกรอบเลยอ่ะ
ปกติเขาจะไม่ค่อยเรียกชื่อพวกเราหรอกเนาะ
ตีมาช่วยผมทุกครั้ง
แล้วหน่อยดิ
สรุปเขาขึ้นศพยังอะ
ครับลุง
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กำลังไปหา
โอเคโอเคโอเคกูรอ
มีอะไรวะ
ไหนบอกอีก4 นาทีออก
โดน
พี่อะไรวะเหมือนเขารู้ว่าอะไรบางอย่างแล้วเขายิ้มยิ้มน่ะเนาะ
ว่าแล้วยิ้มมุมปากแบบนี้ไอ้เหี้ย
พอเหอะไอ้เฮียที่สี่แล้วไอ้เฮีย
เออเหนื่อยยิ่งหาย
วันนี้เหนื่อยจัดเลย ได้ไหม
ไอ้เหี้ย
มันทวิตทำไม
แล้วเขาไปรู้เหี้ยอะไรมาวะ
ทวิตทำไมล่ะ
เหมือนกัน
ทีเก่า ทีเก่านะล่าสุดเพื่อนเราอยู่
เราไม่ทำว่า
นี่ไว้ไหนไอ้โง่
ไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น
บ้า
ผมเจอลายเขาเหงานิดเดียวอ่ะพี่
บวมนะ แก้มมึงดูตุยๆนะ
อะไรพี่
มึงได้อะไรมา
อะไรครับลุง
ฮะ
อะไรนะครับ
มึงจอดรถคุยดิสัตว์มึงได้อะไรมา บอกมึงได้อะไรได้อะไรมา
ตีผมตีบอสแมปแตกกับลุง
ใครคือบอสแบบ
ใครไม่รู้ใส่หน้ากาก
ได้อะไรมาบ้าง
ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันลุงผมว่าลุงก็น่าจะรู้แล้วแหละ คือตอนแรกอะผมไปนั่งตู้ปลากันใช่ไหมแล้วเห็นพวกมันแต่ยืนคุยอะไรกันอยู่ไม่รู้แล้วทีเนี้ยมันก็ยิงพวกผม แต่ไอเวทอะผมก็ไอเวทยิงมันแล้วก็เอามาเชสับทีนี้ใช่ไหมผมก็กดดู ปล้นนั่นแหละปล้นมันหน้าตู้ปลาผมก็ถามไอเวทว่าไอ้กล่อง supply มันพกทำเหี้ยอะไรวะ200กล่อง ผมก็เลยถามไปว่ามันปล้นได้ปะวะ
ทีนี้ ผมก็ไปถาม TC
เวทไปถาม TC
ซับผมก็ไปถาม TC ว่า supply ของ TC นี่ปล้นได้ไหมครับเขาก็บอกว่า
สีแดง
ปล้นได้ค่ะปุ๊บแล้วผมก็ไปดักมันที่โรงพยาบาลเพราะว่ามันหมอเอากลับ แล้วก็มาตีมันที่กลาดแล้วก็ปล้นมันหมดตัวครับลุง
มันไอ้ที่มันที่มึงพูดเนี่ยก็คือพี่มีดนะไอ้มันมึงเนี่ย
ใช่หรอ
แล้วผมก็
ไม่พี่มีดไม่ใส่หน้ากากไม่ใช่พี่มีดพี่ไม่ใส่หน้ากาก
ไม่รู้ว่าใครแต่เขาไม่พูดเลย
ใช่หรอแล้วมึงใช้หมดยัง
ใช้หมดแล้ว
ไม่ใช่เสียงพี่มีดนะ
ใช่หรอมึงใช้หมดเลยหรอมึงไม่แบ่งเลยหรอ
การโดนเอาคืนเนี่ยครับลุงเดี๋ยวมันมาเรียกตอนท้ายไงผมก็กดหมดเลยนะลุง
ผมแบ่งครึ่งไปแล้ว
ผมก็ซัดหมดเลยผมปิดประตูล็อกบ้านทุกประตูอะ ผมกดหมดเลย
ได้กี่ก่อนได้กี่ก่อน
เปิดมาแล้วไอ้เหี้ย
โอเคโชคดี
แต่โชว์ไป
เฮ้ยกูไม่ได้เอากล่อง supply มึงไปเหี้ยกูไม่ได้เอากล่อง supply มึงไป กูไม่ได้เอากล่อง supply
ต่อยมาต่อยมาเนาะ
เจ็บแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ตลอมาตีตลอเลยนะตีตลอเลยห่อไปพี่ห่อไปห่อไป
ห่อให้กูหน่อยดิห่อหน่อย
ไม่มีเปไปก่อนพี่ฟีนเปไปก่อนพี่ พี่เราอุ้ม
เดี๋ยวกูรีบอุ้มไป
ตลอลงตลอลง แทงดิ
ตำรวจจับเลยครับคุณตำรวจ ตำรวจผู้หญิงครับผม
จะแย่งศพตลอจะแย่งศพ
สวยพี่แรป จ่าแรปเกียร์โต้สวย สตอรี่แพ้นะแต่ทำไมยิ้มเอ้างง
หมอเอาศพหมอเอาศพหมอเอาเปไปหมอ
นะครับ
ช่วยหน่อย
เดี๋ยวกลับโรงพยาบาลก่อนน้องอยู่อย่างนี้แหละ ไปแล้วครับคนไข้กำลังชุบให้ครับคนไข้
ครับผมคุณหมอ ได้เลยครับ
กระเป๋า730ครับ
ได้ครับผม
ได้ครับ
เลขอะไรนะครับ
730ครับ
อันนี้ก็ให้ครับคุณหมอเพื่อทำงานเหนื่อยๆวันนี้ครับผม
ใจชื้นเลยครับ
คุณหมอครับไป
ครับ กระดาษไหนครับคาสิโน
ประมาณ35 นาที36 นาที
ใครบอกแม่งน้อยไว้เฮียแม่งกูมานอกบ้านเต็มเลยสัตว์
อยู่ไหนกันครับพี่
ไม่เร็วแล้วครับ
ฝันโชคดีฝัน
คุณหมอครับเรียกตำรวจให้ด้วยนะครับ10,000ที่ผมให้เรียกตำรวจให้ด้วยนะ
ผมอยู่ข้าวมากผมจะตายแล้วพี่
เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นหน้าครับใจเย็น
ครับน้อง
คุณหมอครับเรียกตำรวจด้วยนะครับเงินที่ให้ไปนั่นน่ะ
เออไปแล้ว
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับไม่ยิงหมอครับ ขอโทษครับหมอขอโทษครับยี่สิบ
มาเชมาเชปล่อยมาเชปล่อยมาเช
ปล่อยมาเชเล่นปล่อยมาเชเล่น
มาเชปล่อยมาเช
ก็หมอลุกก็ได้นะยากันไม่มีเดี๋ยวโดนหมอ ให้มึงดูเขารอเขาลุกละ
ใครมาเชกับสนับเล่น แล้วใครยิงเทพ
ใครยิงผมเนี่ย
โอ้
ตำรวจยิงนะตำรวจยิงอยู่ฝั่ง
ตำรวจยิง
เล่นเล่น
เดี๋ยวกดเกาะสัก10 ตัวแล้วกันไฟเนี้ย อารมณ์ดียังไงก็ไม่รู้
กูไม่ตายนะเฟิร์นไม่ตายนะเฟิร์นไม่ตายนะเฟิร์นไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ไปไปไปพอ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 ไม่ต้องรอตำรวจไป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  พอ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 เก็บบุญเลยเก็บ
ตำรวจ
น้อยมากเนี่ยเพื่อนโดนจับเนี่ยพี่เพื่อนโดนจับเนี่ยฮัลโหล
ได้
สวยพี่ตำรวจ สวยสวยพี่ตำรวจ ช่วยครับพี่ตำรวจครับผม โอ้โหมันตีหมอตีอะไรหมดเลยว่ะมันเหมือนมันแบบ มันบ้าแล้วอะตอนเนี้ยดูดิ
ขออนุญาตนะฮะ
หมอดิ
หมอดีรอ
ขออนุญาตนะ
เออเหลือวุฒิอยู่อ่ะ
ช่วยรัด โลแล้วโลแล้วเอ้ยฝั่งนี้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 ฝั่งนั้นช่วยฝั่งนั้นช่วยฝั่งนั้นน่ะ เพื่อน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  มึงเอาเยี่ยไปก่อนดิ
บ้าพี่ชายเบาๆเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยเจ็บไปหมดแล้ว
เฮ้ยมึงเอาดิมึงเอาดิเนี่ยมันแสบน้ำน้ำเนี่ยมึงเอาไปดิ สวยน้องชาย หอบดิ
ครับพี่ชาย
ไอเรียมไอเรียมไอเรียมหอบไปดิ
อย่าลืมปล้นอย่าลืม
รีบรีบรีบีรีบีหอบไปดิ
ปล้นไปเลย
ไม่มีห่อมึง
ใครมีห่อใครมีห่อไอไปดิใครมีห่อไอไปดิ
หอบไปเลยหอบ
มีห่อไอไปดิเอาไป รีบไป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 ห่อเสร็จรีบไปรีบไปรีบไปเอาศพไปคนนึง ไปรีบออกรีบออกรีบออกออกเลยไปรวมเพื่อน กลับบ้านเลยรวมเพื่อนเลย ใช่
ขออนุญาตนอนอ้วนขออนุญาตนอนอ้วน อ้าว เฮีย